แล้วพลิก พลิกเสร็จขึ้นโซ่สามค่ะ แล้วเราก็จะเริ่มขยายที่ช่องแรกเลยนะคะ ลง F ไปสองครั้งค่ะ หนึ่ง สอง แล้วก็โซ่สองค่ะ แล้วก็ลง เอฟ สอง ที่ช่องเดิมค่ะ ช่องแรกช่องเดิมเลยนะคะ เหมือนเดิมเลย เราจะขยายแบบนี้นะคะ เอฟ สอง แล้วก็โซ่สอง แล้วก็ เอฟ สอง แบบนี้นะคะ นี่ เอฟ สอง แล้วก็โซ่สอง แล้วก็ เอฟ สอง นี่นะคะ ทุกแถวเลยด้านบนทั้งสองข้างเลยนะคะ แล้วส่วนที่อยู่ตรงกลางนะ ก็จะเป็นโซ่ห้า ขึ้นโซ่ไปห้าค่ะ โซ่ห้าเสร็จแล้วลงช่องที่สองค่ะ ลงช่องที่สอง ดึงเป็น X นะคะ ลงแล้วก็ควักขึ้นมาแล้วก็ดึงลอดสองห่วง แล้วก็ไปอีกห้าโซ่ค่ะ ห้าโซ่ แล้วก็ไปลงช่องที่สามนะคะ ทีนี้ช่องที่สามก็ทำเหมือนขอบช่องนี้เลยนะคะ ก็คือช่องที่สามก็จะเป็นเป็น เอฟ สอง ก่อน เป็น เอฟ สอง โซ่สอง แล้วก็ เอฟ สอง นะคะ เอฟ สอง โซ่สอง แล้วก็ F อีกสองค่ะ ตรงส่วนขอบเนี่ยก็จะเหมือนกันก็คือ เอฟ สอง โซ่สอง เอฟ สอง ข้างนี้ก็เหมือนกันนะคะ โซ่สอง เอฟ สอง โซ่สอง แล้วก็พลิกค่ะ พลิกเสร็จก็ขึ้นโซ่สามค่ะ ขึ้นโซ่สามเสร็จปุ๊บเราก็ทำลายขอบก่อนเลยค่ะ ลายขอบก็คือ เอฟ สอง โซ่สอง เอฟ สอง เหมือนกันทุกแถวเลยค่ะ ลายมันง่ายๆเองนะ เวลาเราดูมันเหมือนจะยากๆ เหมือนจะมั่วๆใช่ไหม แต่จริงๆลายมันง่ายๆเองนะคะ ก็คือเนี่ยแถวเนี้ยแถวริมเนี่ยก็จะเป็น เอฟ สอง โซ่สอง เอฟ สอง พอมาข้างนี้ก็เหมือนกัน เอฟ สอง โซ่สอง เอฟ สอง ส่วนตรงกลางเนี่ยก็คือโซ่ห้า โซ่ห้า ทุกอันเลยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยๆดูตอนขยายไปนะ เดี๋ยวมันจะง่ายขึ้น โซ่สองแล้ว เดี๋ยว เอฟ สอง แล้วต่อไปโซ่สอง โซ่สอง แล้วก็ F อีกสอง อันนี้คือลายขอบลายริมนะคะ ลายขยาย พอขยายเสร็จแล้วเราก็จะต่อด้วยโซ่ห้า พอขยายลายริมเสร็จแล้วข้างในอ่ะก็จะเป็นโซ่ห้าหมดเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โซ่ห้าเสร็จเราก็จะลงที่ช่องแรกเลยค่ะ แบบนี้แล้วก็ดึงลอดอย่างนี้นะคะ แถวต่อไปก็เป็น หลักต่อไปก็เป็นโซ่ห้าเหมือนกันค่ะ สาม สี่ ห้า โซ่ห้าเสร็จเราก็ลงตรงนี้ค่ะ ลงไปทีละช่องทีละช่อง เสร็จก็ดึงลอดแบบนี้ เสร็จแล้วก็โซ่ห้าไปอีกค่ะ สาม สี่ ห้า เสร็จแล้วมันก็จะมาลงตรงหลักริมแล้วนะคะ หลักริมก็เหมือนเดิม เอฟ สอง โซ่สอง เอฟ สอง นะคะ ริมทุกริมเหมือนกันหมดนะ เอฟ สอง โซ่สอง แล้วก็ เอฟ สอง เสร็จแล้วก็พลิกค่ะ พลิกเสร็จก็โซ่สาม โซ่สามเสร็จก็ไปต่อค่ะ ลายริมก็จะเป็นแบบนี้ตลอดเลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาลงตรงลายทึบกันค่ะ